ฮะ
ห้องน้ำไม่มีไฟ
ก็ซื้อเทียนมาแล้วไง <laughs> ซื้อเทียนมาแล้วไงสุดยอดปะล่ะ เตรียมพร้อมมาแล้วอ่ะ อันนี้ก็เข้าที่พักแล้วนะครับ
แบตเตอรี่สำรองมาเวยลืมข้าวไป
เมื่อกี้นี่ชื่ออะไรนะบ้านไม้ไผ่เหรอ
บ้านไม้ไผ่ใช่
อ๋อโอเคครับนี่มาถึงบ้านไม้ไผ่กันแล้วนะครับ
โอ้ยางนี่ยังก่อน
เดี๋ยวคืนนี้เราไปชมวิวบรรยากาศ สลัวสลัวไม่มีพลุนะลืมซื้อ
ดีไม่ต้องเยอะนะลูก
โอเคครับตอนนี้พี่ดีมก็จะเข้าไป เราไม่มีไฟนะครับเราต้องจุดเทียนนะครับวันนี้
ดีนะที่ซื้อเทียนมา
ใช่ฉันก็บอกแล้วไงมันต้องมีล่ะ อยู่ดีๆชอบมานอนแบบไม่ดีนะครับ <laughs> หมายถึงว่าจะเอาบรรยากาศ เดี๋ยวคืนนี้เราจะดูทะเลหมอกนะครับตรงนี้ไม่ใช่ทะเลหมอกทะเลแสงไฟ
ตำแตงก่อนไปซื้อตำแตง
นี่ก่อนล็อกโคตรเท่
ผักเด้อ เกี่ยวเด้อ เกี่ยวตำแตงสิ
เออเอามากินหน่อย
พักสมองนิดนึงนะครับวันนี้เราหยุดวันที่31กับ1นะครับ เขาดาวกันที่เขายายเที่ยงคืนนี้นะครับ
บ๊วย
เราลืมซื้อพลุมานะครับ
มันเป็นบ๊วยอ่ะ
ถ้าใครมีประทัดก็เอาประทัดมาจุดนะครับคืนนี้รับรองได้นะครับ ว่าคืนนี้เขาจะเข้าดาวกันหรือเขาจะนอนหลับก่อนนะครับ
อะไรเป็นผลไม้เหรอ ว่า
<laughs> หมดลังนี้สงสัยจะหลับก่อนแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ สภาพรถเรานะครับ
เอาไม่ใช่เหรอหนูก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> หินแดงมากทั้งโอ้หินแดงแบบ
ไม่ใช่ไม่เหรอ
ถ้าเป็นหนาฝนนี่บ่ต้องเข้ามาเลยนะครับ ผมว่ามันสีเลอะเทอะกันมากกว่านี้ แต่ว่าเขามาได้ครับบ่ได้ว่าบ่ให้เขามานะครับเนาะ มันก็สิต้องโฟวิวมาหน่อยนึงนะแต่ฝนตกเด้อเพราะว่าถนนโอ้หินแดง ผมว่าถ้าเกิดว่ามาฝนตกเนาะเพชรเนาะถ้ามาฝนตกนี่โตต้อง
ต้องเค็มๆไหมเหรอ
เพชร ถ้ามาฝนตกนี่เอามอไซค์มาได้บ่ตัว <laughs> มันต้องวิบากเลยเนาะ มันต้องบวกวิบากเลย ไม่งั้นโอ้โหบ่ได้แท้วะ
เอนดูโรได้เยอะ
มันเหมือนอะไรพุทราจีนปะอืมใช่มันคือพุทราใช่
ต้องวิบากนะครับ ถ้าเวฟมาก็คงจะทุรกันดารนิดนึง
พลัม
ไม่ใช่
โอ้ย
โอ้
อุ้ยนี่เขาอยู่ในนี่ เขาเจ้าไหม อย่าลืมกินเด้อ
ทำข้าวต้มเนี่ยแม่ <laughs> ใส่ฮอทดอกไงเหลืออยู่ ใส่ฮอทดอกแล้วก็ใส่ผักไง
ต้มน้ำหมอใหญ่
นี่กระหล่ำอยู่
คนหนึ่งก็จะกินข้าวอยู่พูดคนหนึ่งก็จะลงมากินข้าวต้มอยู่พี่เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เขายายเที่ยง เออ คิดถึงแม่ง เล่นนั่งเครื่องไปเชียงใหม่อะนะ ไปยังมาถึงเชียงใหม่ยังฮะ
เอ้าเมื่อกี้เอากล้องไปยัง
กล้องไหน
กล้องตัวเล็กอ่ะ
อ้าวไปวันที่5เหรอ
ไป
เอากล้องไปด้วย กล้องตัวเล็กอ่ะ
สัญญาณมีวะเบิ่งเน็ตได้
มันต้องออกไปทางคุณ
เล่าเหรอ
ไป
นี่เขายายเที่ยง ตามสบายทำความดีเนี่ย ตามสบาย นี่กูได้น้ำแล้วเนี่ย กับขนม ไปหน้าผาเนี่ย เขายายเที่ยงเขายายเที่ยง แถวลำตะคองนี่แหละ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับเดี๋ยวใกล้จะตกดินแล้วนะครับ
ก็ไม่รู้หรอกว่า จะได้มา เขาดาวแหละ พรุ่งนี้ก็กลับ
โอ้ลมเย็นแล้ว
พรุ่งนี้ก็กลับดู
มาเขามาตรงนี้มาตรงนี้
เอ็งหยุดกี่วัน จริงๆอ่ะเขาหยุดแค่3 วัน
ดีมตรงนี้ลูก เออดีม iPhone อ่ะถ่ายพาโนรามาเลยลูก
อ๋อของหนูมัน
ได้ไหมเนี่ยถ่ายพาโนรามาล่ะยาวๆเลยมายืนตรงประมาณเนี้ยแล้วถ่ายพาโนรามาไปเลย แล้วก็ยิงเข้าไป
สเบอร์พับเกิลก่อน
เออ
กระไทยเขาเอ็ก
ไม่เขาทางนี้บ่ต้องอยากถ่ายคือสมหวังหรอก นั่งกินอย่างเดียว
แอคท่าเซ็กซี่
ไม่เห็น
พี่แบมเอา
นี่เห็นไหมล่ะ
พี่แบมให้สักรูปหน่อยสิเอออะไรวะถ่ายกันแต่สองคนก็ไม่รู้แค่สองคนดิวะ
เอออย่าติดฉันนะ <laughs> ให้พี่เพชรอยู่คนเดียวเลยพี่เพชรจะได้ไปอวดสาว
เฮ้ยพระอาทิตย์โผล่แต่มันมืดอ่ะ
เอา
ฝั่งนี้
เออ
สว่างไหม
ก็ถ้าล่างข้างล่างนี่ก็รู้สึก จะกี่กิโลครับเนี่ยจากข้างบนไป อ่ะเดี๋ยวดูซูมใกล้ๆนะฮะซูมเข้าไปเลยครับผมจะเห็นรถนอนอยู่ข้างล่างนะครับ ระยะของตัว Handycam ตัวนี้ก็น่าจะนู่นเลยครับผมข้ามฟากไปได้ไม่รู้กี่ x นะครับ ก็พอส่องนกส่องหนูส่องแมวได้ <laughs> ส่องได้ทุกอย่างที่อยากจะส่องนะครับ กดเบาๆก่อนให้มันเขียวข้างแล้วก็กดย่ำลงกันเลย เห็นว่าเรากดย่ำลงไป กิ๊กกดย่ำลงไปเลยบัดนี้อย่าปล่อยมือออก กดย่ำลงไปเลย
อ๋อแบบนั้นโฟกัสก็
คือโฟกัสสีเขียวอ่ะกดค้างไว้เป็นบอเซตปุ๊บกดย่ำเลยอย่าปล่อยมือออกเด้ แล้วมันก็จะล็อกโฟกัสเลย อันนี้เราก็ เดี๋ยวรอให้มันค่ำนะครับเดี๋ยวคงจะได้ย้ายกันมาหน้าผาเลยนะครับ กินเสร็จก็กลับบ้านแบบสะดวกสบายก็คือลงตรงนี้เลยครับ มันจะไวมากเลย ขึ้นมาก็ทรหดอดทนแต่เวลาลงง่ายนิดเดียว
รับไม่ได้
เอาฮะต่อไปนะครับน้ำอุ่นไม่มีนะครับบอกก่อนนะใครอาบก่อนนี่ได้เปรียบนะครับ
ที่ใช่ไหมเมื่อกี้
ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวไปบังครับ ขึ้นมานี่
ไม่มีแบต ไหนมึงเองก่อนดิเอาไป
ช่วงนี้เราก็มาถึงรอบกลางคืนแล้วนะคะ คืนนี้เราจะไปเข้าดาวอยู่ตรงข้างล่างนะคะ มองไม่เห็นนี่ก็ลื่นตกลงไปข้างล่างเลยนะฮะ
เธอ เกิดมานะ
มันมีดอกมันมีดอก แล้วเราก็ไปชมนะฮะตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่หมู่บ้านนะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านอยู่แถวชายแดนภาคใต้เอ้ยภาคเหนือนะครับ <laughs> มันจะมีเป็นที่นอนอยู่ที่แบบเขาทำเป็นไม้ไผ่นะครับเพราะว่าที่นอนตรงนี้จะเป็น โซนแถวภาค เหนือนะครับภาคเหนือ เฮ้ยพี่แบม
เอาถุงขยะตรงนี้ไปไหนอ่ะ
เอาหนูห้อยไว้หน้าประตูปิวไปไหนวะ
เนี่ยภาคเหนือเขาจะทำบ้านอย่างเงี้ย
เอาที่นอนชิดเลยปะ
เนี่ยอย่างเงี้ยที่นอนแถวภาคเหนือเขาจะทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวคืนนี้เราจะรอเขาดาวนะครับ พี่เพชรจะอาบน้ำโชว์นะครับลากสายยางมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำข้ามปี นะครับลากสายยางมาให้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเปิดนะครับ น้ำแข็งก็พร้อมแล้วนะครับน้ำแข็งฟรีนะครับที่นี่ เอาได้ตลอดทั้งคืนนะครับเพื่อจะเอามาอาบนะ เขาไม่ได้เอามากินนะพี่แบมเขาให้เอามาอาบ วันนี้ใครจะอาบน้ำแข็ง เราดูพลุนะครับ โอ้ดาวเต็มฟ้าเลยดูสิแต่เรามองไม่เห็นนะตอนนี้ พี่แบมเห็นดาวเปล่าเนี่ย
เห็น
เธอว่ากรุงเทพไม่เห็นดาวหรือยังไงฉันเห็นเยอะแยะเลย
ก็เออไม่เห็น
ตึกใบหยกฉันก็เห็นดาวตั้งเยอะ
เอายังละล่ะ
ตลก
โอ้ my god มันอยากเค็ม
จอด้วย
ตลกตลกแล้วพี่แบม
อุ้ย จะไปจะมาได้ไหม
ตึกใบหยกก็มีดาวนะพี่แบม
ไม่ใช่อีโต้ใช่ไหม
สว่างด้วย กี่โมงแล้วครับตอนนี้
แอบถ่ายไม่ใช่อัดวิดีโออยู่นะ
<laughs> ว่าลืมปั๊บเนาะจะวางได้ละฮะ เอาตอนนี้เราก็ตื่นเช้ามาแล้วนะครับใน เขายายเที่ยงนะครับ
ไปสวนกับเขากันไป
เขาตอบโต้มาซื้อเผื่อว่าไอ้หูว่า
แอนงงอยู่เปิดไฟกับพริบใส่บ้าง
เฮ็ดหยังวะติมีหยังอยู่ข้างหลังเขาบ่วะติ
แต่แท้ซองไฟเปิดไฟสูงใส่เลย
<laughs> ตีท่าเขาติ
แย่งตาเขา
ไอ้บอกว่า เดี๋ยวเห็นทางกูติตกคลองแล้วเขาว่ามันขึ้นเนี่ย <laughs> ก็ ไม่เห็นหน้าจะวางแด
นี่ไฟตามกับตามดีกับตามอยู่แต่ปัญหาจะฟ้องเนาะก็เลยเปิดไฟสูงไปโหลดมาเนี่ยไปเห็นเนาะ
<laughs> เขากี้ว่าเขาบอกกูตกคลองมาว่าเนี่ย
เอาไม่ออกไม่ตก
มันก็ไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่นะครับ <laughs> คลองก็ <laughs> นี่ก็เช้าแล้วฮะ แต่ว่ามีหมอกเลยมาเพชรมันขึ้นนี่ตี 5นี่บอกตี 5:30เนี่ย
ก่อนตะหัวออกมาแล้วมันก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวควันหัวมันจะมี เนี่ยเดี๋ยวก็เลยลบกลับไปนอนใน เดี๋ยวมันไหนเขาวิ่งอาจจะไม่มีอยู่นะ
คุยกับเขาแบบ ป้า ติดบ้าน
เบิ่งเต็นท์นั่นน่ะในเน็ตนะที่ว่ามันเป็น ของกลางกันเป็น
อ๋อ
เดี๋ยวแจ้ง ตอนกลางกลางไหนตอนเก็บเก็บบ่ได้
<laughs> กลางนี้โดดดึงเหรอเด้ เออนั่นแหละเก็บกันดีครับช่วงนี้เราช่วงกลางไอ้เก็บเต็นท์ครับที่กลางก็คือง่ายแต่นอกจะว่า ไอ้ภาพกลางอะถูกแล้วอะเพชรแต่ว่ามันหมายถึงว่ามันสีพับจังไดให้มันน้อยลงสินะ เออนั่นแหละมันหมุนไหม ใหญ่สำเฮาเก่าแต่น่ะ มันต้องหน่อยกว่านี้ เพราะช่วงนี้ก็ช่วงการพับเต็นท์นะครับ <laughs> พี่น้อง
อีกแล้วงงอีกแล้วปะเนี่ย
<laughs>
ครับอยู่นี่ระเบิดมือนี่
เออมันต้องได้ละหน้า
เบิ่งรูปกัน
ก้อนกูกุ้มพับอยู่ยังสี่ละพับจากไหนบุนี่ลืม ไม่ได้เก็บดน
ลืมหมดแล้ว
แมนแมนมันจะมีสองหลอกแมนอยู่แมนอยู่เออ ละครับ แมนหมดละครับ ถ้าล็อกเดี๋ยวมันใหญ่ครับ
ได้ปะ
แต่ละบางคู่มือบางคู่มือ บางคู่มือไหม มือวางได้คู่มือน่ะ อันนี้เต้นมาตรฐานครับผม ปีหนึ่งกลางเทือหนึ่งครับจนลืมครับ ต้องเบิ่งคู่มือกันนะ มี YouTube ป่ะล่ะ กลางปีละเทือเนาะ เวลากลางมันง่ายเลยครับ โยนออกมาห้ามเด็ดมันโดดดึงออกมาเลย แต่เวลาเก็บนี่นะครับบัดนี้
เจ็บงง ไม่ออน แต่เรายังแต่เรามาเคลื่อนไปถอยรถนะ เฮ้ยรถเท่าคือใส่เกียร์คือมาถอยมันบ่ได้สตาร์ทมันใส่เกียร์ซื่อๆนะ
ไฟมันติดแล้วมันขึ้น
คือแฮง
กูก็ลืมเบิ่ง กูก็ลืมว่าเห็นไฟมันติดเบิดเลยแม่เพชร
ผู้ว่าสิไปซื้อนั่นบอกว่าให้ไปดอก มันเดึกหรอก ได้ยินได้เห็นแปลกุญแจรถอยู่
โอ้ยมันซ้ำหนีเนื้อบ่ได้ลงคอย
ยายผมบอกอะไรนะบอก ให้แม่ใหญ่นางมาดูไหม
มันบ่ได้ลงคอยนะอยู่ไกล1 ล้านกะซ้ำมึงเฮาล้านถ้าลงคอยก็บ่ลงเด้อว่ะ
ก็บ่ใกล้ดอกก็คือขี่รถอยู่ประมาณ10กิโลแล้วมันขับเร็วบ่ได้ ประมาณ20เลยละมั้งเมื่อคืนตอดไปตอดตอดไป
ซ้ำนั่นละมันสิตกหลุมยังวะ
ก็ได้เปิดไฟก็ประมาณ20นาที
เดี๋ยวนี้มันกินหรือว่ากิน
ไม่พวกเธอกินเลยสิคนยังไม่หิว
โอเค งั้นเข้าไปก่อนเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวรถนี่หายเลยทีเนี้ย
ไหนครับพี่แบมเอายกไป
อะไรอันนี้พี่แอมกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ ไปเดินอ้อมทำไมตั้งไกลไม่ลัดขึ้นมา
ลุงโป๊
เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับผม ซ้ายมือคาเฟ่นะครับหรือขวามือร้านอาหารนะครับด้านหลัง
มาไปแล้วไปลูก
ป๊าไปกับ
ไปไม่ได้นะมันงานเขา
ไม่มีแว่นไม่ไหวไม่ไหว
ฟิลจะมาถ่ายรูปแต่
มันต้องลุยหน่อยนะมันมาไกลแล้วต้องลุยหน่อย
พวกคาเฟ่
นั่งคาเฟ่ตรงนู้น นี่ไง
นี่เธอนี่
ไปกินกาแฟก่อนแล้วได้ยังอ่ะ ไปดูก่อน ไปเดินไปดูดิ ไปเดินตรงหญ้านะ
เอาทิวลิปเนี่ยสวย เออนี่ทิวลิปนี่สวย
สู้แดดด้วย ตัว อะไรเขาก็ไหวเรื่องไป กันด้วย
แวะมาตอนนี้ร้อนไหม รอ
ไม่
<laughs>